สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหมันมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะว่าใครเนี่ยจะได้แชมป์นะครับโอ้โหตอนนี้ถึงตีกาจริงๆครับลุ้นมันจริงๆครับ5นัดสุดท้ายแล้วนะครับเปิดโปรแกรมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลครับโอ้กินกันไม่ลงจริงๆนะครับ เปิดโปรแกรมครับ5นัดสุดท้ายของแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลครับโดยหงแดงเนี่ยต้องเจออีก2เกมครับที่หนักหน่วงเลยทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็สเปอร์นะครับ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมครับถล่มวัตฟอร์ดไป5-1ครับนำเป็นจ่าฝูงด้วยคะแนน80แต้มส่วนหงแดงลิเวอร์พูลครับก็สามารถเก็บชัยชนะได้เหมือนกันครับหลังเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลยังคงตามหลังแมนซิตี้อยู่1แต้มเหมือนเดิมครับ ถือเป็น1ฤดูกาลครับอีกหนึ่งนะครับที่2ทีมเนี่ยแย่งแชมป์กันอย่างดุเดือดนะครับ ส่วนการลุ้นแชมป์หลังจากนี้เนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยมีโปรแกรม5นัดสุดท้ายเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ มาพูดของในส่วนของแมนซิตี้ก่อนเลยนะครับ แมตช์ที่ต้องออกไปเยือนวูฟแฮมป์ตันเนี่ยรอยืนยันก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยต้องไปเยือนลีดยูไนเต็ดนะครับสำหรับแมนซิตี้เรามาเล่นในบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับแล้วก็ออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับแล้วก็มาเล่นในบ้านครับจบที่บ้านครับเจอกับแอสตันวิลล่าวันที่22พฤษภาคม มาในส่วนของลิเวอร์พูลกันหน่อยครับลิเวอร์พูลนะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องออกไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับแล้วกลับมาเล่นในบ้านเจอกับสเปอร์นะครับแล้วก็ออกไปเยือนนิวคาสเซิลขออภัยครับออกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองนัดสุดท้ายครับเจอกับวูฟแฮมป์ตันวันที่22พฤษภาคมเหมือนกันนะครับโอ้โหถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะว่าใครจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครับในปีนี้นะครับโอ้โหกินกันไม่ลงจริงๆสำหรับแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมทีนะครับมัน5นัดสุดท้ายแล้วนะครับกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นแบบนี้ครับสวัสดีครับ